สวัสดีนะครับ วันนี้มีสินค้า ที่จำหน่ายในร้านผมขออนุญาตมานำเสนอนะครับ ไม่ใช่อันนี้นะครับ อันนี้เป็นส่วนประกอบเอามาให้ดูครับผม อันนี้เป็น หัวปืนเชื่อม นะครับ ของอะไหล่ปืนเชื่อมพานา200นะครับผม เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ตัวที่ผมจะนำเสนอนะครับผมก็คือจะเป็น tip body อันนี้ถอน nozzle ออกมานะครับผม แล้วก็ contact tip ตัวที่ผมจะนำเสนอในร้านของผมที่จำหน่ายอยู่นะครับผม ก็จะเป็น tip body ตัวนี้ครับผม นะครับผม ครับ tip body 2ตัวนี้อาจจะดูเหมือนกันนะครับ ภายนอกนะครับผม แต่จริงๆแล้ว ผมอยากให้ดูรายละเอียดนะครับ โดยที่ ตัวนี้นะครับผม ทาง ตัวนี้ครับผม จะเป็นตัวที่ร้านเราจะจำหน่ายอยู่นะครับ จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างครับผม ดูภายนอกแล้วมันเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นสินค้าที่มีจำหน่ายโดยทั่วไปนะครับผม อันนี้เป็นสินค้าจากทางร้านเราคัดมาเกรดพิเศษ นะครับ ต่างกันยังไงอย่างแรกครับผม น้ำหนักต่างกัน ตัวนี้จะน้ำหนักค่อนข้างเยอะกว่านะครับ แล้วก็ดูเรื่อง ความหนานะครับผมเดี๋ยวให้ผมให้ดูใกล้ๆนะครับผมสักครู่นึงครับ นะครับ นี่นะฮะเห็นไหมฮะ ความหนาเนี่ย จะต่างกัน อย่างเห็นได้ชัด เห็นไหมครับผม อันนี้แหละครับเป็นสาเหตุที่ทำให้น้ำหนักต่างกัน นะครับ ของทางร้านเราเนี่ยใช้เนื้อทองแดงในการผลิตเนี่ย จะค่อนข้างจะสูงกว่านะครับมาดูเลยครับเห็นไหมครับ ตัวความหนา อันนี้ผมซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะครับเพื่อพิจารณาถึงความแตกต่าง นะครับผม สินค้าเนี่ยถ้าเกิดดูแต่เพียงภายนอกนะครับ ดูแต่เพียงรูปถ่ายบางทีเราจะไม่ทราบนะครับผม บางที ทำไมเอ๊ะมันถูกจังเลยหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แล้วทำไมอีกตัวนึงมันแพงบางทีมันมีเหตุผลของมันเหมือนกันนะครับผม นะครับ เนี่ยครับผมอันนี้เป็นตัวที่เราจำหน่ายอยู่นะครับ เห็นไหมครับความหนาเห็นไหมครับ ความหนาต่างกันเลยเห็นไหมฮะ นะครับ ความหนาต่างกันเนี่ยมันจะมีส่งผลในเรื่องของความทนทานแน่นอนครับผม นะครับเห็นไหมครับดูตรงเกลียวพิจารณาตรงเกลียวนะครับผม อันนี้เป็นของแบบทั่วไปนะครับผม นะครับ อันนี้เป็นของทางร้านเราคัดเป็นเกรดพิเศษขึ้นมานะครับ เกลียวก็จะต่างกันเพราะความหนาเนี่ยมันต่างกันนะครับผม เนี่ยถ้าดูภายนอกเนี่ยเหมือนกันแต่ใส่ได้เหมือนกันนะครับผมแต่ใช้งานแล้วความทนทานไม่เหมือนกันนะครับ นะครับถ้าดูภายนอกเนี่ยก็ จะเหมือนกันแหละครับผม นะครับผม